ทำไมคนเราถึงอยากเลิกกับแฟน
ฉันเบื่อแกว่ะ
แกเบื่อฉันแล้วเนี่ยงั้นเลิกกันไปเลย
ฉันขอจูบแกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
เลิกกันแล้วเรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ไม่มีทางไว้
ไม่ชอบผู้ชายที่มีความอดทนไม่ชอบผู้ชายที่เมื่อก่อนเป็นอย่างอย่างนี้เป็นอย่างไม่ชอบผู้ชายมีเครา
มีเขามันหนักหัวใครวะมันได้แปะที่หน้าผากแม่แกไง
อย่าหาเรื่องแม่
หยุดก่อนครับ
อย่าเสือกเลยนะ
สนุกชิคหายเลยเว้ย
ตัวแกอยู่กับฉันเว้ย
แกเอาตัวมานี่ก่อนมา
ไม่นี่ แดกแม่งเลย
คนบ้าอะไรแดกตัว
ไอ้ลูกจะปาให้มันทำไมเนี่ย
ถ้าเป็นอ้วนนะไหนๆก็จะเลิกกันแล้วนะ ไอ้รถที่เหลือเนี่ยอ้วนจะกันนำให้หนำเลย
หนำอะไร ทะลึ่ง ลามก ฉันเห็นแกผ่านหน้าไปตรงเนี้ยแกเข้ามายืนฉี่เนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยคนก็คนเดิมนมก็นมเดิมนี่ไง บีบขนาดเนี้ยทั้งไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ตื่นตัวด้วย
ฉันชื่อกาจังค่ะ
เหมือนมาก
ฉันขออนุญาต เข้าไปรูปไล้เคราคุณหน่อยได้ไหมคะ
น่าเสียดายนะ คุณไม่มีเคราอ่ะผมเลยอดรูปคุณกลับเลย
เคราฉันไม่มีหรอกค่ะมีแต่คนหน้าอก คุณอยากลองรูปไล้ดูบ้างไหมล่ะคะ
พวกแกเป็นแบบนี้ไง
ฉันเลยเบื่อใช่ปะ
กลัวเขาไม่กลับมาที่นี่หรือว่ากลัวเขาไม่กลับมารักเรา
เราโคตรชอบเลย
Fud-Jung-To
เกมพลิก
ซาดิส comedy โดยยอดเลิกชัยและชาวคณะ
ก็ ไปจูบกับเขาทำไม โอ้ไม่หรอกโอ้ยาจิชินใจ
คืออะไรอ่ะ
พ่อมึงตาย
25 ธันวารับคริสต์มาสนี้